สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนวิชาภาษาไทยของเรานะคะ วันนี้นะคะคุณครูกะปิก็จะพานักเรียนไปเที่ยวสวนสนุกกันค่ะ มีนักเรียนคนใดเคยไปเที่ยวสวนสนุกกันบ้างคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นอกจากเราจะไปเที่ยวสวนสนุกกันแล้ว เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องสระในภาษาไทยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกัน นักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคุณครูนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงที่สวนสนุกกันแล้วค่ะ นักเรียนสามารถเดินไปเล่นเครื่องเล่นได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้กันในเรื่องสระกันก่อนค่ะ สระที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ สระที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะ เรียกว่าสระอึค่ะ ออกเสียงว่า อึ เดี๋ยวเรามาออกเสียงพร้อมกันนะคะนักเรียน 1 2 3 อึ เก่งมากๆเลยค่ะ สระอึนะคะ เป็นสระเสียงสั้น เพราะว่าสระอึนะคะ ไม่สามารถลากเสียงได้ยาว เวลาเขียนสระอึนะคะ สระอึจะเขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะต้นนะคะ เช่นคำว่า กึ จึ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าสระอึจะวางไว้ด้านบนของพยัญชนะต้นค่ะ เรามาดูการเขียนสระอึกันนะคะนักเรียน สระอึนะคะ ให้นักเรียนเริ่มต้นจากการลากเส้นจากด้านขวาไปด้านซ้าย และลากเส้นโค้งวกกลับไปด้านบน และมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ จากนั้นเขียนวงกลมเล็กๆเหนือจุดเริ่มต้นค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกเขียนสระอึกันที่บ้านนะคะ เรามาฝึกอ่านคำที่มีสระอึกันนะคะนักเรียน คำแรกคำว่า กึ คำว่า กึ ใช้กอไก่เป็นพยัญชนะ ประสมสระอึ อ่านออกเสียงว่า กอ อึ กึ ออกเสียงพร้อมกันนะคะนักเรียน กอ อึ กึ คำต่อไป คำว่า จึ คำว่า จึ ใช้จอจานเป็นพยัญชนะ ประสมสระอึ อ่านออกเสียงว่า จอ อึ จึ อีกรอบหนึ่งนะคะ จอ อึ จึ คำต่อไป คำว่า ปึ คำว่า ปึ ใช้ปอปลาเป็นพยัญชนะ ประสมสระอึ อ่านออกเสียงว่า ปอ อึ ปึ อีกรอบหนึ่งนะคะ ปอ อึ ปึ คำต่อไป คำว่า ดึ คำว่า ดึ ใช้ดอเด็กเป็นพยัญชนะ ประสมสระอึ อ่านออกเสียงว่า ดอ อึ ดึ อีกรอบหนึ่งนะคะ ดอ อึ ดึ เรามาอ่านเป็นคำกันนะคะนักเรียน คำแรก คำว่า ตำลึง อ่านออกเสียงว่า ตอ อำ ตำ ลอ อึ งอ ลึง ตำลึง คำต่อไป คำว่า บึงบัว อ่านออกเสียงว่า บอ อึ งอ บึง บอ อัว บัว บึงบัว คำต่อไป คำว่า น้ำผึ้ง อ่านออกเสียงว่า นอ อำ นำ นำไม้โทน้ำ ผออึ งอ ผึง ผึงไม้โทผึ้ง วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมตามหาชิงช้าสวรรค์ที่มีคำที่ประสมด้วยสระอึค่ะ ให้นักเรียนดูนะคะ ว่าที่นั่งของชิงช้าสวรรค์สีอะไร ที่มีคำที่ประสมด้วยสระอึค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ให้นักเรียนดูนะคะ ว่าที่นั่งสีอะไรที่มีคำที่ประสมด้วยสระอึนะคะ มีนักเรียนคนใดเจอกันแล้วบ้างคะ เจอแล้วค่ะ ที่นั่งสีเขียวนะคะ มีคำที่ประสมด้วยสระอึทั้งสองคำเลยค่ะ คำนี้นะคะคือคำว่า บึ้งตึง อ่านออกเสียงว่า บอ อึ งอ บึง บึงไม้โท บึ้ง ตอ อึ งอ ตึง บึ้งตึง มีนักเรียนคนใดเลือกที่นั่งสีเขียวกันบ้างคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เรามาช่วยกันตามหากันต่อนะคะนักเรียน ให้นักเรียนดูนะคะ ว่าที่นั่งของชิงช้าสวรรค์สีอะไร ที่มีคำที่ประสมด้วยสระอึนะคะ เจอกันหรือยังคะนักเรียน เจอแล้วค่ะ ที่นั่งสีฟ้านะคะ มีคำที่ประสมด้วยสระอึ และสระตัวนี้สระอะไรคะนักเรียน เก่งมากๆเลยค่ะ สระตัวนี้นะคะคือสระอำค่ะ คำนี้นะคะคือคำว่า พึงจำ อ่านออกเสียงว่า พอ อึ งอ พึง จอ อำ จำ พึงจำ อย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะคะนักเรียน เรามาช่วยกันตามหากันต่อนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ว่าที่นั่งของชิงช้าสวรรค์สีอะไร ที่มีคำที่ประสมด้วยสระอึนะคะ มีนักเรียนคนใดเจอแล้วบ้างคะ เจอแล้วค่ะ ที่นั่งสีแดงนะคะ มีคำที่ประสมด้วยสระอึ และสระตัวนี้สระอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ สระตัวนี้นะคะ คือสระอือค่ะ คำนี้นะคะ คือคำว่า ดึงมือ อ่านออกเสียงว่า ดอ อึ งอ ดึง มอ อือ มือ ดึงมือ มีนักเรียนคนใดเลือกที่นั่งสีแดงบ้างคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เหลือที่นั่งของชิงช้าสวรรค์ไม่เยอะแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ว่าที่นั่งที่เหลืออยู่ ที่นั่งสีอะไรที่มีคำที่ประสมด้วยสระอึนะคะ มีนักเรียนคนใดเจอแล้วบ้างคะ เจอแล้วค่ะ ที่นั่งสีม่วงนะคะ มีคำที่ประสมด้วยสระอึค่ะ และสระตัวนี้สระอะไรคะนักเรียน เก่งมากๆค่ะ สระตัวนี้นะคะคือสระอา คำนี้นะคะคือคำว่า มาถึง อ่านออกเสียงว่า มอ อา มา ถอ อึ งอ ถึง มาถึง ให้นักเรียนดูนะคะ ว่าที่นั่งของชิงช้าสวรรค์ที่เหลืออยู่ ยังมีคำที่ประสมด้วยสระอึอยู่หรือเปล่า เก่งมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะ ไม่มีคำที่ประสมด้วยสระอึแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่เหลือกันเลยนะคะนักเรียน ที่นั่งสีชมพูนะคะ มีคำที่ประสมด้วย สระอะไรคะนักเรียน มีสระเอ นำหน้า สระอือ อยู่บน และตัวอ อยู่หลัง คือสระอะไรคะนักเรียน เก่งมากๆค่ะ สระตัวนี้นะคะ คือสระเอือค่ะ และมีสระไอไม้ม้วน คำนี้นะคะ คือคำว่า เรือใบ อ่านออกเสียงว่า รอ เอือ เรือ บอ ไอ ใบ เรือใบ เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งที่เหลือกันนะคะ ที่นั่งสีเหลืองนะคะ มีคำที่ประสมด้วยสระอะ และสระตัวนี้สระอะไรคะนักเรียน มีสระเอ นำหน้า สระอี อยู่บน และตัวยออยู่หลังนะคะ เก่งมากๆค่ะ สระตัวนี้นะคะคือสระเอียค่ะ คำนี้นะคะคือคำว่า มะเมีย อ่านออกเสียงว่า มอ อะ มะ มอ เอีย เมีย มะ เมีย เรามาทบทวนคำที่มีสระอึกันนะคะนักเรียน คำนี้นะคะ ดึงมือ บึ้งตึง พึงจำ และคำสุดท้ายนะคะ มาถึง สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนเรื่องสระอึก็จบลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันนะคะนักเรียน สระอึนะคะ เป็นสระเสียงสั้นหรือว่าเสียงยาวคะนักเรียน เก่งมากๆค่ะ สระอึนะคะ เป็นสระเสียงสั้นค่ะ และเวลาเขียนสระอึนะคะ จะเขียนไว้ตรงไหนของพยัญชนะต้นคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เวลาเขียนสระอึนะคะ สระอึจะเขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะต้นค่ะ เช่นคุณครูจะเขียนพยัญชนะต้นคือกอไก่นะคะ สระอึก็จะวางไว้ด้านบนของกอไก่ค่ะ วันนี้นะคะ การเรียนเรื่องสระอึก็จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านทบทวนคำที่มีสระอึและทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ วันนี้นักเรียนน่าจะเหนื่อยกับการเที่ยวที่สวนสนุกกันแล้ว วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในการเรียนเรื่องสระตัวต่อไปนะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ